สวัสดีครับ อยู่กับ Dusit รถมือสองเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชม เทน่านิวนะครับ เทน่าเข้าใหม่นะครับ คันนี้สภาพพอใช้ได้นะครับ ก็ชุดสีเป็นน่าจะเป็นชุดสีแท้ ชุดสีเป็นชุดสีแท้นะครับ น่าจะเป็น เอ๊ะมันลายเดิมไหมทุกคน ลายน่าจะเดิมเนาะนะครับ ลายเดิมนะครับ แล้วก็ล้อแม็กแท้ แต่ก็จะมีงานเก็บสีมาบ้างนะครับ โดยรวมก็ไม่ขี้เหร่นะครับ อันนี้เอกสารเล่มโอนภาษีขาดเกินนะครับ เพิ่งลงจากรถเมื่อกี้ก็ ด้านล่างจะมีโอกาสจะมีตำหนิแตกหักบ้างนะครับ ต้องไปซ่อมเอาหรือว่าหาเปลี่ยนเอานะครับ สีโครงมีการพ่นมาบ้าง สเตอร์ 34 นะครับ เดี๋ยวกล้องมัน ชุดสีว่าใช้ได้นะ ขี่ไม่ขี้เหร่นะ นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน ตอนนี้เป็นคลัตช์เกียร์5มือนะครับ เบรกหน้าหลังใช้ได้มั้งเนาะ โอเค เบรกหน้าหลังใช้ เบรกหลังใช้ไม่ได้อะสวิงอาร์มจะมีสนิมหน่อยนะครับต้องมาเก็บสีเอา โช้คก็พอใช้ได้ทำไมพ่นสีโครงไม่สวยเนาะนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าสะอาดตาอยู่นะครับ พ่นเก็บงานมา มีน่าจะดังปลายก้านนิดๆนะครับ น่าจะดังปลายก้านหรือเปล่านิดๆโดยรวมโอเคอยู่ อันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับ ไฟเลี้ยวติด ไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้าใช้ได้ ไฟท้ายไม่ติด โอเคเลยนะทุกคนใช้ได้เลยพอใช้ได้ พอใช้ได้นะครับ อุ้ย นะจับมือเดียวด้วย ต้องบีบคลัตช์นะทุกคน ขับยากด้วย โอ้ นะ จะขับยังไงวะเนี่ย ไม่ไอ้นี่ มือเดียวนะทุกคน ขับไม่ได้ ต้องเข็น ได้นะครับ แรงอยู่นะครับ แรงถือว่าใช้ได้เลย ก็ใครหาอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้คันนี้คือแกนเกียร์เขาแต้มมานะทุกคน แต่ก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร โดยรวมก็พอใช้ได้นะครับ อายุสี่ผมว่าโอเคนะ